คันนี้เป็นสีเขียว Rebel Green นะครับผมมาพร้อมกับการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นลายแถบดำแล้วก็ตัดสลับกับสีแดง ซึ่งได้ในเรื่องของความสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ลองมาดู detail ใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมกับมินิตัวนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระจังหน้าการตกแต่งนะครับผมตัวนี้เนี่ยการตกแต่งกระจังหน้านะครับก็จะมีสีแดงตัดสลับสีดำรวมถึงโครเมียมนะครับผมสังเกตที่โลโก้ได้เลยว่าโลโก้เนี่ยเขาจะเป็นโลโก้ Mini Cooper เป็นโครเมียมแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมแต่แน่นอนแหละว่าด้วย Mini Cooper เนี่ยด้วยหน้าตาของเขามันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนี่คือ Mini Cooper ใครเห็นก็ต้องหันมามองแน่นอนอยู่แล้ว ลองขยับมาดูที่ด้านข้างของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเนี่ยล้อแม็กตัวนี้ก็เป็นแม็กลายจาก John Cooper Works เลยนะครับผมรวมทั้งคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยได้สีแดงได้ความสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับผมด้านข้างมีโลโก้แสดงความเป็น John Cooper Works ตัวท็อปตัวแรงอยู่ด้วยนะครับผมแบบนี้เลย แล้วก็หูช้างตัดสลับสีแดงแบบนี้นะครับ ลองดูประมาณมุมกว้างนิดนึงนะครับ นี่คือ John Cooper Works ตัวแรงของเรา แล้วก็ตัวเนี้ย เป็นตัว Hatch สามประตูนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่ใครมองหารถที่ขับสนุกสมรรถนะดีนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ และที่อยู่กับเรานะตรงนี้คือดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Piano Black เนี่ยตัวนี้ก็มี wrap กันรอยมาให้ด้วยนะครับผมอ่าลองมาดูทางด้านหลังของเขากันครับ
ดูท้ายเขาดูท้าย เรื่อยๆเรื่อยๆ
ด้านหลังของเขานะครับก็คือจะสวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของตัวไฟด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นลวดลายของธงชาติอังกฤษนะครับหรือว่าลาย Union Jack ของเรานั่นเองนะครับสังเกตไหมเอ่ยนี่จะมีชี้ขึ้นชี้
มา
ลงมาเป็นลวดลายธงชาติเดี๋ยวพี่แบงค์กำลังเปิดไฟให้ดูเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองชมกันนะครับว่าสวยงามแค่ไหน อ่า ปุกปิกปุกปิกนี่คือเสียง character ของ John Cooper Works หรือว่า Mini Cooper อยู่แล้ว ประมาณนี้เลยดีไซน์นะครับ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ปุ๊บ
โอเค
ป๊าบ
นี่จะเป็นความคลาสสิก ของ Hatch สามประตู
ใช
ก็คือ่จะเป็นระบบ manual
ต้องต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมว่าเฮ้ยทำไม
อ่า
John Cooper Works ลดราคาประมาณนี้เนี่ยเอ้ยไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลยเหรอ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่า Mini Cooper เขาเน้นสมรรถนะนะครับผม ได้ character แบบดิบๆเลยนะครับ การเก็บของด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมสามารถเก็บของได้อย่างกระเป๋า carry-on เราวางแนวตั้ง แนวตะแคงนิดนึงก็สามารถเก็บได้นะครับ ส่วนใครเนี่ยที่อยากได้การเก็บของสัมภาระเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยสามารถพับเบาะได้นะครับ
อ่า
แบบที่พี่แบงค์กำลังพับให้อยู่ณตอนนี้เลย
สองฝั่ง
สามารถพับได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมซ้าย หกสิบ ขวา สี่สิบ นั่นเองนะครับผมก็สามารถเก็บของได้ มากขึ้นแบบนี้เลยนะครับม่านตรงเนี้ยที่แบ่งในเรื่องของห้องสัมภาระกับห้องโดยสาร
แซบแซบ
มันแบ่งได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้ถ้าใครอยากได้การเก็บสัมภาระเพิ่มง่ายๆเลยเราก็แค่ดึงสลักตรงนี้ออกแล้วก็ถอดออกได้นะครับผมประมาณนี้เลยกับการเก็บของของ
โอเค
MINI John Cooper Works เดี๋ยวผมจะ
แล้วที่เป็น manual ก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะเพราะว่ามันแบบว่าไม่ได้หนักเลยเนี่ยมือเดียวลงไปเลยไปกระโดด
ไม่มี สบายอยู่แล้วครับผม ก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในกัน กล้องลองมาดูฝั่งนี้ก็ได้จะได้เห็นพวกรายละเอียด detail เล็กๆของตัว Mini Cooper นะครับผมอ่ะเมื่อกี้ผมลืมแจ้งไปว่ากุญแจก็เป็น keyless ด้วยนะ แล้วก็กระจกเป็น frameless ด้วยได้ความสปอร์ตด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างภายในของตัว JCW นะครับ นี่ให้กล้องลอง ดูภายในก่อนแล้วผมจะอธิบายไปทีละจุด
ภายในสวยมาก เบาะหนังตรงนี้เนาะสบายมากเลยเป็นแบบหนังกลับ โลโก้ JCW แล้วก็ตัดคาดแดงเงี้ย
อือหือ เป็นไง
คันนี้ต้องบอกสำหรับคนที่ชอบซิ่งรถแรง
ใช
เซตมาแบบแรงมากๆ
่ เซ็ตมาแรงมากนะครับผมกับคันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปด้านในและให้สตาร์ทให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ กับมินิตัวนี้ ปั๊บ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะสัมผัสได้เลยกับมินิคันนี้แน่นอนว่ามันเป็นรถแรงรถสปอร์ตอยู่แล้ว เบาะของรถเขานั่นเองนะครับ ตัวเบาะรถเนี่ยค่อนข้างที่จะโอบกระชับกับสรีระของตัวบุคคลอย่างเราได้เป็นอย่างดีเลยนะ แล้วก็การปรับเบาะเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น manual อยู่แล้ว แต่อันนี้ก็ต้องยกผลประโยชน์ให้จำเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานและอีกครั้งมันดีด้วยนะ การที่มันเป็น manual อย่างเงี้ยการดูแลรักษามันค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดีกว่า ปึ๊บ ไม่ <laughs> เป็นไงคุณผู้ชม นี่คือเสียงของ JCW นะครับ การเดินรอบเนี่ยคือแบบเร้าใจมากๆเลยนะครับ เสียงนี่คือกระหึ่มมาก เดี๋ยวยังไงขอลองเบิ้ลเล็กๆ น้อยๆ ให้กับคุณผู้ชมดูกัน ต้องขออนุญาตคนที่นั่งอยู่ในโชว์รูมด้วยแล้วกันนะครับ มานี่คือประมาณนี้เลยสำหรับการลองลองให้คุณผู้ชมฟังนะครับ อันนี้คือแค่โหมดธรรมดานะ ไม่ได้เป็นโหมดสปอร์ตโหมดอะไรด้วย แต่ว่าคันนี้สำหรับใครที่เอานำไปขับ และอยากจะสนุกมากยิ่งขึ้นเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์ตรงนั้นมากๆนะครับ เพราะว่ามีโหมดสปอร์ตให้คุณผู้ชมให้ปรับใช้ด้วยนะครับผมรวมถึง Paddle Shift เนี่ย ตัวนี้ก็ทำออกมาให้นะครับ ก็คือปรับได้ที่พวงมาลัยแบบนี้เลย สบายแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็หากใครเนี่ยแน่นอนและคนไทยเราเนาะยังไงก็หนีรถติดไม่ได้ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ตรงนั้นเช่นกันในเรื่องโหมด Green หรือว่า Mild นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็สามารถทำให้รถของเราเนี่ยขับขี่ได้อย่างประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์เป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ได้ความคลาสสิกเนาะเกียร์ประมาณนี้เลย แล้วก็มีกด P เป็นเข้าเข้าเกียร์ P เนี่ยเป็นการกดปุ่มเท่านั้นนะครับก็ก็ปรับได้แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยการใช้ Paddle Shift เพียงแค่เราดันเกียร์ไปทางด้านซ้ายนะปุ๊บอ่ามาที่ M ทับ S ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็สามารถใช้ Paddle Shift หรือว่าเราจะ change เกียร์ขึ้นลงแบบนี้ได้เช่นกันนะครับผมหากเราจะกลับมาในเกียร์ออโต้เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
แจ็คไม่รับเหรอ
เราก็แค่ดันมาทางขวามือนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ
อยู่ข้างหลังถ่ายรูปรถอยู่
เบรกมือก็มีเบรกมือให้นะครับ เป็นแบบ manual ด้วยเลย
ถ่าย
นี่เขาคงเข้าใจเราแหละว่า
ไฟสอง
อยากจะเอารถแบบไป drift เล่นไปอะไรหรือเปล่าก็เลยมีตัวนี้มาให้นะครับได้ความสปอร์ตแล้วก็ความแบบ
ดูเลยดูอาผา
คลาสสิกมากเลยสำหรับ JCW แล้วก็ตัวนี้นะเรือนไมล์
ไป
นี่เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะคุณผู้ชม ซึ่งมันได้ feel มากเลยมัน มันรู้สึกว่ามันเหมือนการขับรถแข่งจริงๆอ่ะเพราะเนี่ยแหละรถแข่งมันต้องแบบนี้เลย
โอม โอมถ่ายรูปอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังอะ
มันต้องเป็นเลขมันต้องเป็นเข็มมันต้องเป็นอนาล็อกแบบนี้นี่คือได้ feel มากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ความสะดวกสบายก็ยังไม่หมดนะ มันยังมาพร้อมกับตัว นี่ ให้กล้องหงายขึ้นไปดูได้เลยซันรูฟด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีซันรูฟมาให้นะครับผม แล้วก็สามารถเปิดได้นะแต่เปิดให้คุณผู้ชมดูดีกว่าปุ๊บ ปุ๊บ อีกทีหนึ่ง นี่ก็คือรับลมหนาวได้เลยหาใครที่หารถแรงๆขับไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นปากช่องเขาใหญ่ตอนนี้ก็คือคันนี้ก็ถือว่าเท่มากๆนะหล่อมากเหมือนกันเวลาที่เราขับไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับผม แล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้บอกต้องต้องแจ้งลูกค้าว่าตัวนี้ได้เป็นตัว
จำชื่อสีนี้ได้ปะสีอะไร
Harman Kardon ตัวท็อปเลยนะครับผมนี่
ชื่อเรียกยากเนาะ นี่เป็นโอเค
เสียงดีมาก เครื่องดีมากขับสนุกมาก
เลซิ่งด้วย
ถ้าเกิดใครเป็นสายซิ่งสายสปอร์ตไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวตังจะไปสรุปคันนี้ให้ทางด้านหน้าตัวรถนะครับแต่กล้องไปด้านหน้าได้เลย
บริติส หูอื้อเลยเสียงแบบเครื่องยนต์ทรงพลังมาก
จืบ คันนี้นะครับ MINI JCW นะครับผมปี
โอ้ยดู
สองพันยี่สิบ นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะแล้วก็ตัวนี้ราคามาพร้อมกับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมสำหรับใครนะครับที่หารถคันนี้อยู่ในงบประมาณไม่ถึง สอง ล้านก็ได้เป็นเจ้าของแล้วกับ MINI JCW ตัวแรงแบบนี้เลยนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาลองดูตัวจริงของเขาได้นะครับผมว่าคันนี้เนี่ยเขางดงามแค่ไหน
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ